ตอนที่ 33 การเจรจาลับ หานลี่จับเชือกบนถังไม้เหวี่ยงออกไปบนน้ำจากนั้นก็ออกแรงดึงและยกเขาแบกถังที่มีน้ำอยู่เต็มขึ้นเหนือล่างหานลี่ยกถังขึ้นวางบนหัวอย่างง่ายดายพอเสียงซ่าดังขึ้นน้ำเย็นๆก็ถูกลดลงตั้งแต่หัวจะหลดเท้า น้ำเย็นดีจังสบายดีจัง หานลี่และเด็กหนุ่มอีกคนเอ่ยออกมาพร้อมกันไม่น่าแปลกใจที่สองหนุ่มเปลือยท่อนบนรับอากาศในฤดูร้อนเช่นนี้และเมื่อเอาน้ำเย็นๆลดเข้าไปแน่นอนว่าต้องรู้สึกสบายตัวเฮ้ยศิษย์น้องหานเจ้าเก่งจริงเชียวบ่อน้ำที่อยู่ลึกถึงเพียงนี้เจ้าก็หาเจอจนได้เด็กหนุ่มหน้าตาเย็นชาเอ่ยปากขึ้นเช่นนั้นหานลี่บอกนี่ยังไม่เท่าไรที่ที่หายากกว่านี้ข้าก็หาเจอมาแล้วไม่น้อยเสียดายที่น้ำไม่เย็นสบายเท่าที่นี่หานลี่น้อมรับคำเยินยอของอีกฝ่ายอย่างไม่เกรงใจเด็กหนุ่มคนนี้ก็คือหานลี่ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือลี่เฟยอุ๋ย ผู้ที่หานลี่เคยปรุงยาให้ตั้งแต่ที่ลี่เฟยอุ๋ยรับยาระงับปวดจากหานลี่กลับไปลองมันก็ส่งผลดีอย่างเหลือเชื่อความเจ็บปวดจากยาสลายกระดูกลดลงไปไม่น้อยเลยทีเดียวนับตั้งแต่นั้นลี่เฟยอุ๋ยเหมือนเสพติดยาของหานลี่ทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้ก็จะทนต่อความเจ็บปวดจากยาสลายกระดูกไม่ได้ผลคือปริมาณยาใน1ปีก็ถูกลี่เฟยอุ๋ยใช้หมดในไม่กี่เดือนลี่เฟยอุ๋ยผู้ต้องทนรับความทรมานถึงที่สุดทำได้แค่แบกหน้าไปขอยาเพิ่มตอนนี้หานลี่อยากจะเพิ่มกำลังให้ตัวเองอยู่พอดีและเพิ่งรู้ว่าอีกฝ่ายได้เข้าไปฝึกในหอสัตตสมบูรณ์ดังนั้นจึงขอให้เขาถ่ายทอดเคล็ดวิชาเป็นการแลกเปลี่ยน ลี่เฟยอุ๋ยผู้มีชีวิตรอดอยู่แค่ไม่กี่ปีตอบตกลงเงื่อนไขของเขาอย่างง่ายดายเพื่อป้องกันไม่ให้คนนอกล่วงรู้ความลับของตนเข้าหานลี่ใช้สถานที่ลึกลับบนเขาประกายลุงในการเจรจากับอีกฝ่ายเมื่อถึงเวลาที่นัดหมายทั้งสองจะแอบมาพบกันหนึ่งครั้งหานลี่นำยามามอบให้ส่วนอีกฝ่ายก็ถ่ายทอดวิทยายุทธของหอสัตตสมบูรณ์ให้ทั้งสองพอใจกับการแลกเปลี่ยนเช่นนี้เป็นอย่างมากจนเวลาล่วงเลยมาเกือบปีความใกล้ชิดกันครึ่งปีทั้งลี่เฟยหวีและหานลี่ต่างรู้สึกถูกชะตากับอีกฝ่ายจนพวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทกันโดยไม่รู้ตัวลี่เฟยหวีรู้สึกชอบสถานที่นี้มากโดยเฉพาะบ่อน้ำเล็กสถานที่นี้ถูกล้อมรอบไปด้วยหน้าผามีพื้นที่ราบไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่กึ่งกลางเส้นทางที่จะมาถึงที่นี่ได้มีแต่ถ้ำเล็กๆและแคบที่จะต้องคานเข้ามาเท่านั้นและที่น่าประหลาดใจกว่าก็คือโพรงต้นจามจุลีเก่าแก่ที่อยู่ติดกับหน้าผากลับเป็นทางออกไปจากถ้ำที่สำคัญคือในวันที่อากาศร้อนเช่นนี้ที่นี่กลับมีบ่อน้ำที่เย็นสบายอยู่ หลังจากยืดเส้นยืดสายได้น้ำเย็นๆมาลดมันช่างเป็นเรื่องที่สบายใจหาใดเปรียบ หลังจากลดน้ำเย็นแล้วหานลี่ก็แงหน้ามองพระอาทิตย์พร้อมกับเอ่ยขึ้นมาว่าครั้งก่อนเจ้าสอนเคล็ดวิชาจิตอสรพิษคลั่งให้มันโหดเกินไปไม่เหมาะกับข้าเจ้ามีเคล็ดวิชาที่อ่อนโยนกว่านี้หรือไม่หานลี่กล่าวถามเช่นนั้นศิษย์พี่ลี่ก็บอกว่าศิษย์น้องหานเจ้าคิดว่าในหอสัตตสมบูรณ์มีแค่ข้าคนเดียวงั้นหรืออยากเรียนอะไรก็ได้เรียนอย่างนั้นหรือข้าก็เลือกฝึกแค่บางส่วนวิทยายุทธของข้าไปทางพลังหยางข้าก็ต้องฝึกเคล็ดวิชาที่ใช้พละกำลังหน่อยสิหานลี่พูดว่าศิษย์พี่ลี่เป็นนะหรือเป็นผู้นำท่ามกลางพวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหมด จะเทียบกับศิษย์ในหอสัตตสมบูรณ์ทั่วไปได้อย่างไรกันหานลี่กล่าวเขายิ้มแย่ๆออกมาดูท่าเขาจะโมโหจึงรีบพูดเอาอกเอาใจใหญ่ไม่ง่ายเลยที่จะได้รับคำประจบประแจงเอาใจจากผู้มีพรสวรรค์อย่างท่านหานลี่เฟยอุ๋ยเอ่ยคำหยอกล้อเช่นนั้นหานลี่จึงบอกว่าพรสวรรค์อะไรกันไม่ใช่ข้าหรือที่ถูกท่านเอาชนะได้ในไม่กี่กระบวนท่าลี่เฟยอุ๋ยจึงบอกว่านั่นเป็นเพราะข้าใช้พลังลมปราณแท้นั่นไม่เรียกว่าความสามารถหรอกถ้าข้าไม่ใช้พลังลมปราณแท้เกรงว่าร้อยกระบวนท่าก็ยังเอาชนะเจ้าไม่ได้หานลี่บอกว่าใครบ้างที่ประลองฝีมือโดยไม่ใช้พลังลมปราณแท้กันแน่ศิษย์พี่ลี่ถ่อมตัวเกินไปแล้วศิษย์พี่ลี่จึงบอกว่าถ่อมตัวงั้นเหรอข้าไม่ได้ถ่อมตัวเลยสักนิดเจ้าไม่เคยฝึกวรยุทธ์มาก่อนน้ำซ้ำยังไม่เคยประลองยุทธกับใครเคยฝึกแต่พลังภายในอะไรนั่นแต่เจ้าสามารถเข้าใจกระบวนท่าได้อย่างทะลุปุโปงในระยะเวลาอันสั้นเพียงนั้นไม่ใช่พรสวรรค์แล้วมันคืออะไรอีกอย่างบทท่องนั้นอานุภาพอะไรก็ไม่มีไม่รู้ว่าเจ้าจะฝึกมันทุกวันไปทำไมหานลี่จึงฝืนยิ้มเล็กน้อยในใจแอบคิดว่าเจ้าคิดว่าข้าอยากฝึกงั้นหรือตอนนี้ข้าเหมือนขี่อยู่บนหลังเสือไม่ฝึกก็ไม่ได้ในระหว่างที่คิดแบบนั้นศิษย์พี่ลี่ก็พูดว่าศิษย์น้องหาน อย่าว่าข้าปากมากไปเลยนะจากพรสวรรค์ในการฝึกครึ่งปีมานี้ของเจ้าล้มเลิกการฝึกบทท่องอะไรนั่นแล้วมาตั้งใจฝึกวรยุทธ์ที่แท้จริงกับข้าดีกว่าข้ามั่นใจว่าไม่ถึง2 ปีเจ้าจะต้องเหนือกว่าใครจากนั้นเจ้าและข้าก็จะถูกขนานนามว่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักสัตตทมินไม่ใช่เรื่องน่ายินดีหรอกหรือศิษย์พี่ลี่กล่าวเขาโน้มน้าวหานลี่ด้วยน้ำเสียงจริงจังอีกครั้งในใจของหานลี่รู้สึกตื้นตันอยู่บ้างแม้ว่าอีกฝ่ายจะเอ่ยขึ้นหลายครั้งจนเขารู้สึกรำคาญแต่ความจริงใจของอีกฝ่ายเขาสามารถสัมผัสได้หานลี่ส่ายหัวเล็กน้อยเป็นการปฏิเสธจากนั้นก็เปลี่ยนเรื่องคุยทันที ในหอสัตตสมบูรณ์มีวรยุทธ์ที่ไม่ต้องใช้พลังลมปานแท้ก็เอาชนะศัตรูได้หรือไม่หานลี่กล่าวถามเช่นนั้นลี่เฟยอุ๋ยเห็นหานลี่เปลี่ยนเรื่องก็ไม่อยากเซาซีต่อและไม่อยากบังคับเขารู้ว่าอีกฝ่ายน่าจะมีเรื่องที่พูดออกมาไม่ได้เช่นกันกับเขาเขาก้มหน้าครุ่นคิดสักครู่แล้วเงยหน้าขึ้นพูดว่าเหมือนจะมีเพลงกระบี่อยู่เพลงหนึ่งที่ไม่ต้องใช้พลังลมปานแท้ก็สามารถฝึกได้แต่ว่า พอพูดถึงตรงนั้นหานลี่ก็ถามว่าแต่ว่าอะไรหานลี่เมื่อได้ยินเคล็ดวิชาที่เหมาะสมกับตัวเองก็ดีใจรีบถามต่อส่วนศิษย์พี่ลี่นั้นบอกว่าแต่เพลงกระบี่นี้อยู่ในหอสัตตสมบูรณ์มากกว่า100 ปีแล้วยังไม่มีใครเคยฝึกสำเร็จได้ยินมาว่าแม้แต่ท่านอาวุโสผู้คิดค้นก็สิ้นใจก่อนที่จะฝึกสำเร็จชื่อของเพลงกระบี่นี้ก็แปลกมีชื่อว่ากระบี่กระพริบตาเจ้าว่าแปลกหรือไม่ลี่เฟยอุ๋ยเอ่ยถึงชื่อเพลงกระบี่นี้ขึ้นพร้อมกับคำว่าแปลกไม่ขาดปาก ตอนที่134เพลงกระบี่กระพริบตา เพลงกระบี่กระพริบตาหานลี่พึมพำชื่อเพลงกระบี่นั้นอยู่หลายครั้งศิษย์พี่ลี่พูดว่าใช่แล้วเจ้าว่าเพลงกระบี่และการกระพริบตามีความสัมพันธ์กันอย่างไรชื่อนี้น่าขำใช่ไหมล่ะหานลี่ถามอย่างสนใจว่าศิษย์พี่ลี่เคยฝึกมันหรือไม่ ศิษย์พี่ลี่ก็บอกว่าไม่เคยอย่างแน่นอนผู้ใดจะฝึกเคล็ดวิชาที่ไม่ต้องใช้พลังลมปานแท้กันล่ะนั่นไม่ใช่ว่าให้พลังปานกลายเป็นแค่ไม้ประดับอย่างนั้นหรืออย่าว่าแต่ข้าเลยตั้งแต่ถูกคิดค้นขึ้นมาก็ไม่มีผู้ใดเคยฝึกมันถ้าไม่ใช่ท่านอาวุโสท่านนั้นเคยช่วยสำนักเอาไว้หลายครั้งก่อนที่จะสิ้นใจได้สั่งเสียไว้ว่าต้องนำเพลงกระบี่กระพริบตาเข้าไปไว้ในหอสัตตสมบูรณ์ไม่อย่างนั้นเพลงกระบี่นี้ไม่มีทางได้เป็นเคล็ดวิชาลับของหอเป็นแน่ลี่เฟยอุ๋ยคนนี้มีฝีปากที่แตกต่างจากหน้าตาที่ดูเย็นชาของเขาอย่างสิ้นเชิงหานลี่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามเขาก็เล่าเรื่องเพลงกระบี่ออกมาจนหมดและแน่นอนว่าเขาจะพูดมากเมื่ออยู่ต่อหน้าหานลี่เท่านั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าศิษย์พี่น้องคนอื่นเขาก็คือศิษย์พี่ลี่ผู้เลิศล้ำคนนั้นหลังจากที่หานลี่ฟังเรื่องราวจากลี่เฟยอุ๋ยสัญชาตญาณก็บอกเขาว่านี่คือสิ่งที่เขาตามหามาโดยตลอดศิษย์พี่ลี่ช่วยคัดลอกเพลงกระบี่นี้มาให้ข้าได้หรือไม่หานลี่กล่าวถามศิษย์พี่ลี่ก็บอกว่าไม่มีปัญหาถ้าเป็นเคล็ดวิชาอื่นคงยากที่จะคัดมาให้เจ้าได้เพราะทุกวันจะมีคนมาตรวจสอบส่วนเพลงกระบี่กระพริบตาถูกทิ้งไว้ที่มุมห้องแทบจะไม่มีผู้ใดสนใจแต่การคัดลอกมันยุ่งยากข้าแอบนำเคล็ดวิชานี้ออกมาให้เจ้าเลยดีกว่ารอให้เจ้าจำหรือลอกเสร็จข้าค่อยนำกลับไปคืนข้ามั่นใจว่าไม่มีผู้ใดล่วงรู้แน่นอนลี่เฟยอุ๋ยเสนอความคิดเห็นที่บ้าบิ่นอย่างไม่เกรงกลัวเช่นนั้นหานลี่เห็นท่าทางของเขาดูมั่นอกมั่นใจ จึงตอบตกลง เดิมทีเขายังกังวลนิสัยชอบสะเพร่าของคนที่อยู่ตรงหน้า ถ้าเกิดไม่ระวังจนลอกไม่ครบ งั้นเขาก็คงไม่แย่หรอกหรือ แต่ตอนนี้ได้เคล็ดวิชาตัวจริงมา แน่นอนว่ามันย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่า เอาละ ตอนนี้ก็สายแล้ว ข้าต้องกลับไปฝึกวิชาก่อน ไม่อย่างนั้นจะถูกผู้ดูแลหอจับได้ว่า แอบออกมาข้างนอก ลี่เฟยอุ๋ยเช็ดตัวแห้ง และใส่เสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวกลับไปเช่นนั้น หานลี่ไม่เอ่ยคำใด นอกจากกำชับให้เขาระวังตัว อย่าให้ถูกจับได้เป็นอันขาด ลี่เฟยอุ๋ยหมุนตัวกลับอย่างไม่สนใจพร้อมใช้หลังมือโบกลาอย่างสง่างาม จากนั้นเขาก็ปีนออกไปทางถ้ำใกล้ๆ รอยยิ้มของหานลี่หายไปพร้อมกับเงาของลี่เฟยอุ๋ย จากนั้นใบหน้าของเขากลับเผยให้เห็นความกังวล หลังจากที่ศิษย์พี่ลี่จากไปไม่นาน หานลี่ก็กลับหุบเขาหัตถเทวา ทันทีที่ถึงหุบเขา หานลี่ก็เห็นบุคคลลึกลับร่างใหญ่อยู่ไกลๆ เขายืนนิ่งอยู่ติดประตูหน้าห้องของท่านหมอมอ สวมผ้าคลุมเหมือนไม่สนใจแดดร้อนที่กำลังเผาไหม้ หานลี่หยุดฝีเท้าและมองดูบุคคลที่ไม่เคยเอ่ยปากพูดอยู่ตรงประตูหน้าห้องเขา หลังจากที่ถูกท่านหมอม่อข่มขู่หานลี่ก็ยิ่งสนใจผู้ชายที่ปกปิดโฉมหน้าผู้นี้มากขึ้น เขาน่าจะเป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิด จึงไม่เคยเอ่ยปากพูดสักคำตั้งแต่มาถึง ที่น่าแปลกกว่านั้นคือพละกำลังของเขาช่างน่าตกใจ ยืนนิ่งเช่นนี้ทั้งวันก็ไม่เหนื่อย ในใจของหานลี่มองว่าเขาเป็นตัวประหลาดไปเรียบร้อยแล้ว หานลี่เคยลองพูดคุย แต่เขาเหมือนท่อนไม้ที่ไม่มีการตอบสนองใด ไม่ว่าเขาจะพูดอย่างไร เขาคนนั้นก็ไม่สนใจเลยสักนิด หานลี่นับถือท่านหมอม่อที่นำร่างไร้วิญญาณมาฝึกได้เหมือนกับหุ่นเชิดที่ไม่มีแม้แต่จุดอ่อน น้อมฟังคำสั่ง พละกำลังมหาศาล ไม่มีปากเสียงและไร้ความรู้สึก แม้จะไม่รู้ว่าวรยุทธ์เขาเป็นอย่างไร แต่ต้องเลิศล้ำไม่เบา นี่คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ได้จากชายคนนี้ หานลี่คิดว่าคนนี้เป็นไปได้ว่าจะเป็นอาวุธสังหารอีกอย่างหนึ่งของท่านหมอม่อ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะเขาหาจุดอ่อนของคนคนนี้ไม่เจอเลย สิ่งเดียวที่ทำให้หานลี่สงสัยคือ บางครั้งเมื่อเขามองเห็นแผ่นหลังของบุคคลนี้ เขาจะเกิดความรู้สึกคุ้นเคย เหมือนว่าเคยเห็นที่ไหน แต่เมื่อเขามานั่งคิด กลับคิดไม่ออกว่าคนที่เขารู้จักคนนั้นคือใครกันแน่ มองดูสักพัก หานลี่ก็ถอนหายใจ เขาปิดประตูและเดินเข้าห้องไป เขารู้ว่าถ้าไม่มีคำสั่งของท่านหมอมอ ชายคนนั้นไม่มีทางกลับไปพักเป็นแน่ หานลี่รู้สึกสับสน เขาใช้ก้าวเดียวกระโดดถึงเตียงและล้มตัวลงนอน จากนั้นก็เอาสองมือสานไว้ที่หลังคอและหลับตาลง เขาหลับตาระลึกถึงกระบวนท่าที่ศิษย์พี่ลี่สอนเขาไว้ในวันนี้อยู่หลายครั้ง ทุกกระบวนท่าถูกวาดขึ้นในความคิดของหานลี่ เขาค่อยๆคิดทีละนิดและศึกษามันอย่างละเอียดแค่ผ่านตาก็จำไม่ลืมคือความสามารถที่เขาได้มาจากการฝึกวิชาวสันต์ไร้สิ้นสุดขั้น 5 สำเร็จเขาใช้ความพิเศษนี้ในการจดจำเคล็ดวิชาทั้งหมดลงในสมองจากนั้นก็ฉายภาพนั้นหลายครั้งพร้อมกับฝึกฝนอย่างหนักนี่คือสาเหตุที่ศิษย์พี่ลีคิดว่าเขาเป็นคนมีพรสวรรค์เมื่อ2 เดือนก่อนหานลี่อาศัยฤทธิ์ยา2ชนิดทำลายวิชาวสันต์ไร้สิ้นสุดขั้น 4 และฝึกสำเร็จถึงขั้น 5 นอกจากยามังกรเหลืองและยากระดูกทองจะมีฤทธิ์รุนแรงเกินกว่าที่หานลี่คิดไว้เขานึกไม่ถึงเลยว่าแค่ตำรับยาไม่กี่แผ่นจะสามารถปรุงยาล้ำค่าเหล่านี้ออกมาได้จริงๆแต่ว่ายาทั้ง2ชนิดถูกใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลือน่าจะพอให้เขาฝึกวิชาวสันต์ไร้สิ้นสุดขั้น 6 ได้สำเร็จเขาหวังที่จะได้รู้ว่าขั้น 6 จะนำความสามารถอะไรมาให้เขาได้บ้างระยะห่างจากเวลาที่ท่านหมอม่อกำหนดเหลืออีกแค่ครึ่งปีแม้ว่าเขาจะเรียนกระบวนท่าจากลี่เฟยอุ๋ยมาบ้างแต่เนื่องจากยังขาดพลังลมปราณแท้ภายในบางส่วนจึงถือว่าเป็นแค่วิทยายุทธปลายแถวเท่านั้นถ้ารับมือคนที่มีวรยุทธ์ทั่วไปน่าจะพอไหวแต่สำหรับท่านหมอม่อแล้วไม่มีประโยชน์หานลี่นึกถึงตรงนี้ก็เป็นกังวลทั้งยังกรัดกลุ่มวิชาวสันต์ไร้สิ้นสุดที่เขาฝึกนั้นอะไรก็ดีแค่ใช้ออกรบหรือต่อสู้ไม่ได้ตอนนี้ก็มีเพียงเพลงกระบี่กระพริบตาที่หวังว่าจะช่วยเหลือเขาได้เท่านั้น